ก็หลังจากเด็กผีติดตามความเคลื่อนไหวการเสริมทีมในตลาดช่วงซัมเมอร์มาพักใหญ่แล้วนะ นอกจากจะได้มาเทอุส คุนญ่ามาเป็นนักเตะใหม่คนแรกแล้วก็คนเดียวเนี่ย ทุกอย่างก็หยุดนิ่งอยู่แค่นั้นไม่ไปไหนเลย ก็คงต้องลุ้นกันต่อไปว่าแมนยูจะได้ใครมาเพิ่มอีกไหม ส่วนนักเตะขาออกก็ชัดเจนว่ารูเบน อโมริมต้องการที่จะยกขุมกำลังใหม่ และพร้อมขายนักเตะหลายคนออกจากทีม เพื่อเริ่มยุคใหม่ของทัพปีศาจแดงอีกครั้งอะเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราไปอัปเดตดีลขาออกของแมนยูกันหน่อย ว่าตอนนี้มันไปถึงไหนกันบ้างแล้ว มาเริ่มกันที่มาคัส แรดฟอร์ด ซึ่งล่าสุดทางฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมาเปิดเผยว่าโอกาสที่แรดฟอร์ดจะได้ย้ายไปบาร์เซโลนาเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน โดยโรมาโนบอกว่าความปรารถนาของนักเตะคือการไปสเปนและเล่นกับบาร์ซ่า ซึ่งเรื่องนี้เราเห็นกันชัดอยู่แล้วตั้งแต่เดือนมกราคม สำหรับผมความเป็นไปได้ในดีลนี้คือ 40% เพราะตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อกันอย่างเป็นทางการระหว่าง2สโมสรเลย แต่ผมพูดได้ว่าแรดฟอร์ดคือหนึ่งในตัวเลือกของบาร์เซโลนาสโมสรชื่นชอบในตัวนักเตะและอยากดึงมาร่วมทีมตั้งแต่ตลาดหน้าหนาว แต่ว่าอันซูฟาติตัดสินใจไม่ย้ายออก นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ดีลไม่เกิดขึ้น ดังนั้นโอกาสในดีลนี้คือ 40% มารอดูกันว่าทางบาร์ซ่ากับยูไนเต็ดจะตกลงค่าตัวที่ตั้งเอาไว้ 40 ล้านปอนด์ของแรดฟอร์ดยังไง เอาบาร์ซ่าอยากได้จริงไหม อยากได้จริงหรือเปล่า แต่สเตเกนผู้รักษาประตูที่พวกเองเหมือนจะไม่ใช้งานน่ะ ใส่มาในข้อเสนอสิ แรดฟอร์ดเนี่ย 40 ล้านปอนด์แต่สเตเกนเนี่ยได้สักประมาณ 10 กว่าล้านไหม หรือว่า 10 ล้านปอนด์อะไรอย่างนี้ไหม พ่วงมาเลย แมนยูอยากได้ประตูคนใหม่ใครก็ได้ตอนนี้ที่ไม่ใช่อังเดโอนาน่า ใจแลกใจวัดกันไปเอาไหมเพื่อนบาซ่าถัดมาก็คืออเลฮันโด กานาโชที่ชัดเจนแล้วว่าจะแยกทางกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังนักเตะโพสต์ข้อความไม่พอใจที่ไม่ได้ลงตัวจริงในเกมนัดชิงยูโรปาลีกซึ่งในรายของกานาโชเนี่ยมีหลายสโมสรให้ความสนใจอยากดึงตัวไปร่วมทีมได้แก่แอสตันวิลล่า เชลซี แอตเลติโกมาดริด นาโปลี และไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่ดีลนี้น่าจะยืดเยื้อแน่ๆเด็กผี เพราะทางอินดิเพนเดนต์สื่อของอังกฤษออกมารายงานว่าแมนยูตั้งค่าตัวกานาโชเอาไว้สูงถึง 70 ล้านปอนด์เนื่องจากต้องการเงินทุนเพื่อไปเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่มาเสริมทีมหลังจากดีลของไบอัน เอมบูโมเสร็จเรียบร้อย แอสตันวิลล่าเนี่ยมีนี่ตัดทิ้งแล้วหนึ่ง ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเพิ่งได้ไป150ล้านยูโร สนใจไหม นาโปลีเนี่ยเที่ยวไร้เที่ยวคือมาตั้งแต่ช่วงตลาดหน้าหนาวพร้อมกับเชลซีเลยเอาเปล่าเพื่อนอะยังไงกันดี สนใจก็ว่ากันมากานาโชอายุยังน้อยนะ พัฒนาได้อีกเยอะเลย เรื่องทัศนคติพวกเองไปปรับให้น้องได้อยู่แล้วหรือกานาโชเองเนี่ยอยากไปร่วมทีมกับเจ้านายเก่าอย่างเอริกเทนฮากที่เลเวอร์คูเซ่นดีไหมล่ะ เลเวอร์มีตังก็ใช้หน่อยติดต่อแมนยูมาได้ คือไม่ต้องจ่ายรวดเดียวหรอกผ่อนจ่ายสัก 2-3 งวดก็ได้ไม่ติดต่อมาก็คือจาดอนเดอะฟรีดอมซานโชนะที่สุดท้ายเนี่ยก็ตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกับเชลซีไม่ได้จนเพื่อนรักแดนใต้ของแมนยูยอมจ่ายค่าปรับ5ล้านปอนด์ส่งคืนกลับมาเรียบร้อยซึ่งตัวของซานโชเองก็ชัดเจนนะว่าจะไม่อยู่กับทัพปีศาจแดงต่ออย่างแน่นอนจนมีข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะได้ย้ายกลับบ้านหลังที่2อย่างโบรุเซียดอร์ทมุนด์เป็นครั้งที่3แต่ว่าล่าสุดเซบาสเตียนเคลผอ.กีฬาของทีมเสือเหลืองก็ออกมายืนยันชัดเจนว่าทีมไม่มีแผนดึงซานโชกลับมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะยังมีความสัมพันธ์ที่ดีซึ่งมันเป็นเพียงกระแสข่าวจากสื่อเท่านั้นไม่ใช่เป้าหมายที่สโมสรให้ความสนใจในปัจจุบันโดยเซบาสเตียนเคลบอกว่าแน่นอนว่าเรามีช่องทางติดต่อกับซานโชอยู่เสมอเพราะเราเคยร่วมงานด้วยกันมานานแต่เรื่องของเขาไม่ใช่ประเด็นที่เราให้ความสนใจในตอนนี้ปัจจุบันเราให้ความสนใจกับเรื่องอื่นมากกว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เรื่องของเขาเป็นแค่การเล่นประเด็นของสื่อเท่านั้นมากกว่าการพูดคุยกันเป็นการภายใน อ้าว ยังไงอะซานโช ที่เก่าที่เองรักหนารักนักหนาเนี่ยอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชัดเจนแล้วนะว่าเขาไม่เอาเอง แล้วตอนที่เชลซีเขาอยากได้เองเนี่ยเขาก็อยากได้จริงๆนะ25ล้านปอนด์เขาพร้อมจ่ายเลย แต่ค่าเหนื่อยอ่ะเองไม่ยอมลดให้เขา ไปมั่นหน้ามั่นโหนกไงทีนี้เขาก็ส่งคืนเลย5ล้านปอนด์ความซวยก็ตกอยู่ที่แมนยูนี่แหละใครมันเป็นคนทำสัญญายืมตัววะให้สามารถจ่ายค่าปรับและส่งคืนได้อีกเวน ทีนี้ก็ต้องหาสโมสรใหม่แล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าซานโชไม่ย้าย มึงก็นั่งรับค่าเหนื่อยไปยาวๆกลับมารูเบนอาโมริมเนี่ยไม่เอามึงแน่ส่วนมึงก็ไม่เอาแมนยูเช่นกันเพราะฉะนั้นยอมลดค่าเหนื่อยแล้วย้ายทีมซะ ถ้าไม่อย่างนั้นทีมชาติฟุตบอลโลกปีหน้ามึงก็ไม่ได้ไปเล่นและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในดีลขาออกของทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะทั้งมาคาแรดฟอร์ดอเลฮันโดกานาโชรวมไปถึงจาดอนซานโช3คนนี้ดูทรงแล้วคนที่น่าจะไปได้คนแรกเนี่ยอาจจะเป็นกานาโช ซานโชเนี่ยถ้าไม่ยอมลดค่าเหนื่อยก็คงได้ย้ายยากหน่อย ส่วนมาคัสแรดฟอร์ดอยู่ที่บาร์เซโลนาแล้วจริงจังแค่ไหนก็บอกแล้วแนบแต่สเตเกนมาในดีลมันก็จบ ส่วนอีกคนนึงเนี่ยอย่างแอนโทนีล่าสุดเนี่ยข่าวมันก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรมากมายนะ เพราะทีมที่อยากได้เขาจริงๆเนี่ยนะตอนนี้ก็ยังเป็นเรอัลเบติสอยู่ ก็ยังคือยังไงดี ยังอยากจะยืม แต่คราวนี้คือขอยืมแล้วพ่วงซื้อขาดถาวรเลย ไม่มีแบบค่าปรับส่งคืนไม่มีแล้ว ส่วนเลเวอร์คูเซ่นของเอริกเทนฮากเนี่ยมีตังค์แล้วนะ เอาไหมล่ะแอนโทนีเอาไปทั้งคู่เลยทั้งแอนโทนีทั้งซานโชเอ้ยทั้งกานาโชดีเหมือนกันนะ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับเด็กผีว่าดีลขาออกของเราเนี่ย ที่มันจะเป็นเงินทุนในการซื้อกองหน้าคนใหม่เนี่ยมันจะออกได้เมื่อไหร่ มันจะยืดเยื้อไปถึงไหน ก็รอติดตามกันนิดนึงนะ เด็กผีคิดเห็นยังไงกับดีลขาออกใครจะได้ย้ายคนแรกก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับ ดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดหัวใจให้แฟนผีไร้ขนในทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ